ครับวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับกล่องสุ่ม สวนสัตว์ครับ มียี่สิบแบบนะ ประมาณนี้เลย ในนี้น่าจะมีสี่สิบกล่องนะ โอ้ย
อืมอืม
มาเป็นถุงอีกแล้วอ่ะ
อืมอืม
ถุงเนี่ย
ฉีกดีๆแล้วกันอ่ะหัน
นี่เป็นอย่างนี้เลยชื่อ นี่
แกะทีละถุง
นี่ถุงแยกมีกี่ตัว อยากรู้อ่ะ ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะ โอเค นี่นะสี่ตัว ตัวแรกน้องออกมา ตัวไหน Secret ตัวแรก Secret เอ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้ Secret ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้ ตัวนี้ เอาจริงนะ อันนี้ secret ตัวจริง ไม่เกรงใจ ไปเลย อ๋อ ตัวนี้เริ่มธรรมดาแล้ว แมวน้ำ
อ่ะวางเลย เออ
แมวน้ำลายไหนวะ อยู่ไหน
แกะพอเลย
อ๋อเจอ คือน้องไม่มีการนะ เพราะว่าน้องมาเป็นถุง เงาอีกแล้วอะ แต่ไม่ใช่ secret นะ ตัวเนี้ย secret
อืม เป็นตัวอะไรอะเต่าทอง
หอยทาก
หอยทาก
มองไงให้เป็นเต่าทอง
อืม
ปลาหมิง โอเค หนึ่ง สอง สาม
แกะทีละถุง
โอเค มือ คลิปนี้อาจจะเห็นมือวิเศษเยอะหน่อยนะ
ตัว
หมา เป็นเงา ทำไมได้แต่ตัวเงา
อืม
ตัวต่อมา เงาอีกแล้ว ตัวอะไรกัน เงาอีกแล้วอ่ะแคนกวิน โอ้ย ถุงแรก ถุงแรกเหลือสองตัว ตัวสวยเยอะเหมือนกันนะ วิจระเข้ คุณจอละ
อืมอืม แกะ
อีมือวิเศษ
เอาต่อเลยครับ
มือวิเศษช่วยจัดผ้า วางตัวละครอ่ะ เสืออะเสือ
อืมเสือ
เสืออยู่นี่ คือในเนี้ย ตัวแรกเปิดมาได้ secret เลยอ่ะ โชคดีมาก
อืม
secret มีแค่สองตัว โอเค เท่านี้นะสี่ตัว โอ้ ตัวอะไรอะ เงาอีกแล้วอะกระรอก
อืม
คือตัวเงากับตัวไม่เงาตัวเงาเยอะกว่านะ ตัวเงาห้าตัวแล้วอะ โอ้ หอยทากซ้ำ
อืม
แต่หอยทากตัวนั้นอยู่ในเงาไงอันนี้ไม่เงาเพราะว่าในนี้มีสี่สิบตัวจะ
อืม
จะให้ไม่ซ้ำอย่างเดียวก็ไม่ได้ อุ้ย เฮ้ยไอ้นี่คนพบส่วนใหม่อันนี้แบบ ใช่ปะ มันเหมือนมีขนนะแต่มันไม่ใช่ขนนะก็อยู่นี่ไปแล้วกัน เพนกวินซ้ำนะบอกเลย อ่ะเป็นนี่ก็ซ้ำกับนี่ ใช่
อืม
เพนกวิน ตอนนี้เหลือกี่ถุงนับหน่อย
ทีละถุงมันมีแปดมั้ง
สี่ สี่ ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบ โอเคไป อ๋อ อาตานี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสองตัวเลย เราจะไม่ดูซ้ำไหมซ้ำไหม ซ้ำไหม
อืม
ขี้โตตะ
อืม
อะไรวะ อุ้ย เงาอีกแล้ว
ต่อต่อ
เฮ้ยไม่ใช่ น้องคือไอตัวนี้
อืมอืม
มันสีเดียวกันแต่ไอ secret เนี่ยตัวนี้
อืม
มือวิเศษนี่ก็บอกเพี้ยนเหมือนกันนะ ไปเอา ตัวนี้ยังมีอีกปะ โอเค โอเคหมดแล้ว จระเข้ซ้ำ ตอนแรกๆก็แก่สนุกแต่ตอนหลังแบบเพียบเลย
มีโคอาล่า
มีข้อ ไม่ไม่มีนะอันนี้ไม่ซ้ำ เหมือนตัวเงาเริ่มจะเท่ากับตัวสีธรรมดาแล้วอะสีธรรมดาเริ่มออกมาเยอะแล้วช่วงนี้ ผมไม่มีกี่อันนะ โอเคสี่อัน นี่นะสี่ตัว มีตัวเงาอีกตัวบอกด้วย ตัวแรกเปิดมาเงาเลย ตัวที่สอง เออหมี เหมือนตัวสีเขียวอีกตัวจะเป็นน้องเต่าหรือปลานะครับ กระตุย ลิงนะครับ นี่กระตุยน่ารัก ช้า เข้าไปเลย
อืม
ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่ถุงห้าถุง โอเค ตอนนี้เหมือนจะแกะช้านะ เพราะว่ามันเยอะ
แกะทีละถุง
บ่นอะไรอะมือวิเศษ ออกมาแล้วแปดตัว อะไรอะช้าง เพิ่งได้ไปคราวที่แล้วเอง เอ๊ะ อ๋อ ช้างอยู่คนละฝั่ง มันมันจะ ล้มอ่ะ ไป โอ้ย อีซ้ำ ฟลามิงโก้ซ้ำ ซ้ำกับตัวแถวหน้า มาเลยไม่ซ้ำ ไม่ค่ะ ซ้ำครับ มาลายวางผิดอัน ช้างซ้ำ เอ๊ะเป็นเคลือบเงาด้วย จระเข้ หมาซ้ำกับตัวด้านหน้า เรายังไม่ได้หมาแบบธรรมดาเลยอะ ตัวธรรมดาได้ฟลามิงโก้ เอ่อ แมวน้ำกับจระเข้เยอะแล้ว ฝั่งนี้ก็ได้หมาแบบล้มเหล็กไปแล้ว ไป ได้ตัวที่คล้ายซีเคร็ต นี่ หมีเนื้อเป็นขน จะเต็มค่าแล้วอ่ะ อุ้ยหนู อืดอืด โอเคตอนนี้ตัวเงา ตัวเงามันจะ เยอะมาก เยอะเกินไปแล้ว ม้าลุยของเรา กับอีกสองถุง แปดตัว พอไม่เอ่ย จากการเคลียร์กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับ
ต่อเลย
เนี่ย เจอแค่ฝั่งนี้ตัวแรก
มันไม่เท่ากัน อืมอืม
เดี๋ยวถ้าตัวเราเยอะเกินไปเดี๋ยวแบ่งมาวางฝั่งนี้บ้างเนาะ
อืม
เพราะฝั่งนี้ยังวางได้อีก สี่ตัวฝั่งนี้วาง วางได้อีกหนึ่งตัวเองอะ ก็กลายเป็นได้แค่ห้าตัวแต่เรายังเหลืออีกแปดตัว ทำไมได้แต่อะไรอย่างนี้อะ เนี่ยตัวนี้เยอะนะ เยอะนะ ตอนแรกเห็นมันสวยนะแต่เยอะเกิน โอเค นกฟาร์มเอง ฟาร์มหนึ่งตัวแรกของฝั่งเนี้ยแต่ฝั่งนี้เหมือนมันเยอะ อืม ลิงโอเค ทยอยมาวางฝั่งนี้บ้างละ อุ้ยเพิ่งได้หมา เนี่ยเพิ่งออกตัวนี้เลย ถุงสุดท้าย กับสี่ตัวสุดท้ายเหมือนกัน ตัวเงาก็ทะลุมาตัวธรรมดาแล้วน่ะ เงามันมหาศาลเกินไปอ่ะ เงาเยอะมาก เออขอจับท่อเข้ามาเลย น้องล้ม คือตอนนี้ที่ไม่พอมาก
อืม
แล้วน้องก็โอเค ล้มล้มก็ขออภัยด้วยนะน้องก็นะ อาจจะมีบ้างที่ล้ม หมูนะครับ คือด้านข้างเราอาจจะไม่ได้วางนะเพราะ อาจจะวางไม่กี่ตัวนะ อ่า แค่ถึงหนึ่งแล้วนะ โอเค หมาจิ้งครับ หมาจิ้ง นี่ก็ได้วางอย่างเงี้ย นี่คือตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ กระต่ายมันมี สีอะไร กระต่ายสี เออ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอย่าช่วยบอกหน่อย ตัวอะไรอ่ะ ในภาพมีแต่กระต่ายขาว อืม
เอาวาง
กระต่ายก็กระต่าย วันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ